โย่ว่าไงวัยรุ่นมื่อนี้ไอ้จัดมาให้สองคันครับนะสำหรับไอ้เหลืองซิ่งนะระวังสี่ประตูกับแคปนะออกรถศูนย์บาททั้งสองคันนะคันไหนรอก็กัน เดี๋ยวไอ้พาเบิ้งครับนะระวังสี่ประตูกับแคปมา เริ่มจากแคปนะมิวเอ็กก่อนเลย นะโฉมสองพันสิบห้าทั้งคู่นะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงโหลดเฮดยีราฟแคะยีราฟแคะทั้งสองคันนะนะโฉมสองพันสิบห้า นะแล็กอ่าแม็กเวลยางยีราฟครับพี่น้อง นะเสด็จแน่นอนอ่าทุกอย่างวนนะคุณนะตัวนี้ดอกอ่าปีแรกให้ผ่อนเดือนละห้าพันเก้า นะพี่น้องว่าคันไหนนาไส้เอากันระวังสี่ประตูกับครับ นะมีคำเอ็กด้านหลังพร้อม นะจวด นะฟังเสียงทองหลังเด้อ โหดจัด นะ โฉมสองพันสิบห้า นะปีแรกตัวนี้ให้ผ่อนเดือนละห้าพันเก้าหลังจากนั้นพันเก้าพันกว่าตลอดสัญญา นะมาเดี๋ยวเบิ้งของเครื่องครับพี่น้อง ของเครื่องโล่งสเต็ปไล่ข้างใส่ในเดิมทุกทอยเจอรีแม็กซอง นะคุณดีเสียมาเรียบร้อย นะแล้วก็อีกคันหนึ่งครับ นะตัวนี้แปลงนาเป็นมิวเอ็กสีเหลืองแก้วนะชุดสีนี่ก็ต้องมีสองหมื่นสามหมื่นนะครับพี่น้องแต่งเต็มพี่น้องจะเอาแคปเอาซี่ประตูเมื่อนี้นำมาให้เลือกสองคันเลยนะเลือกให้จุใจครับพี่น้องฮะคันนี้ยีราฟแคะเป็นซี่ประตูปีสองพันสิบห้าเหมือนกัน ยกสูงโหลดยีราฟแคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะไฟ daylight แอล อี ดี นะเริ่มจากของเครื่องกันเลยนะเอาหรือเปิดอันนี้เลือกอันนี้เกียร์ออโต้ นะเกียร์ออโต้ตัวนี้เกียร์ธรรมดานักตัวไหนนะเลือกมาได้ครับพี่น้อง ไฮแลนเดอร์ยกสูงออโต้ซิ่ง นะอุ้ยแอร์เย็นดิฟฟีดนะหกโตวัดบูทเรียบร้อย นะลั่นด้วยนะคันนี้ลั่นด้วย โอ้โหเว้ย ให้ดูท่อท่ออย่างสวยเลย นะจัดทรงลุงล้อเรียบร้อย นะ คอไทเทเนียมครับเดินใหม่ทั้งเส้นเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน Z Passive วี เจ็ด Turbo ทุกเครดิตเลยจัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดได้เกินนะทุกเครดิตออกรถศูนย์บาท แม็กไอเปลี่ยนแม็กไม่ด้วยคันนี้แม็กเป็นที่ อี สามเจ็ด เป็นก้านยกของของล้อของ เอส ยู วี นะที่ สามเจ็ด เอส ยู วี ก้านยก ตัวนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนปีแรกผ่อน เจ็ดพัน หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น ครับ มาเบอร์ของเครื่อง เครื่องก็เดินท่ออินเตอร์ใหม่ นะ แล้วก็สเต็ปไล่ข้างมาเล็กน้อย นะรถทั้งสองคันนี้แจ้งเปลี่ยนสีมาเรียบร้อยแล้วแจ้งเป็นเหลืองดำ นะทั้งสองคันเลยพี่น้องมักคันไหนเลือกมาเลยนะ ได้ทั้งสองคันนะจะเอาแคปเอาซี่ประตูนะรับชมคลิปนี้อยู่พิมพ์มาเลยคันไหนคันไหนรอกันระวังแคปลังซี่ประตูคันไหนรอกันคอมเมนต์มา นะออกรถศูนย์บาทครับจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพจบศูนย์บาท เอฟ ซี พิมพ์ก็ว่าสุดไก่เสมพิมพ์ก็ว่างามไก่เสมพิมพ์ก็ว่าแก๋วเข้าไปเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้กับพี่น้องช้าไปวัยรุ่นแก๋ว